ขึ้นแล้วค่ะสำหรับการในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ สิบห้า นะครับ ของ Thailand International นะครับ BioIT International Future Chem International แล้วก็งานใหม่อย่าง Health and Innovation Asia นะครับ ก็เราจัดงานวันที่ สามถึงห้า กันยายนนี้นะครับ ที่ฮหนึ่งศูนย์สองถึงหนึ่งศูนย์สี่ ที่ไบเทคนะครับ ก็ในปีนี้เรามีผู้จัดแสดงงานนะครับ ทั้งหมด สองร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทนะครับ จากทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับ รวมทั้งหมด สิบห้า ประเทศนะครับ โดยที่เราคาดหวังจะมีคนเข้าชมงานเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับ โดยที่ในปีนี้เนี่ยเรามี pavilion จากเรียกว่าจากต่างประเทศเนี่ยมาจากจีน อินเดีย ไต้หวันนะครับ แล้วก็เกาหลี ก็คือในปีนี้เราคิดว่าเราเป็นการเรียกว่าบูรณาการนะครับ ทั้งในส่วนของฝั่งในเครื่องมือปฏิบัติห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ไบโอเทคโนโลยี เรื่องของเคมี แล้วก็เรื่องของนวัตกรรมการแพทย์และสุขภาพ โดยมีผู้เข้าชมงานเนี่ยเราคิดว่ามาจากทางฝั่ง buyer ผู้ประกอบการ แล้วก็ทางฝั่งผู้ซื้อนะครับ มาเดินภายในงานเรา เราพยายามจะเรียกว่าบูรณาการทุกภาคส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสมาคมองค์กรหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยคิดว่ามันเป็นการกลับมาจากตอนช่วงโควิด เพราะว่าเรามีการซบเซาเรื่องโควิดอยู่พักหนึ่งแล้วก็เราก็ได้ bounce งานกลับมานะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยต่างชาติเนี่ยเข้ามาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนไทยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ประกอบการที่มาออกงานกับเราในปีนี้นะครับ แล้วก็สำหรับในไฮไลท์ของงานนะครับ หลักๆเลยก็คือเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือห้องปฏิบัติการ นอกจากจะมีความแม่นยำมากขึ้น มีความเที่ยงตรงมากขึ้นแล้วเนี่ย ตอนนี้มันสามารถประมวลผลและสามารถสร้างเรียกว่า output เนี่ยได้รวดเร็วแล้วจำนวนแม่นยำมากขึ้น โดยที่เรามีการเอา เอ ไอ เข้ามาปรับใช้ในตัวเรื่องของทาง เอ ไอ ในเรื่องของ laboratory เรื่องของการนำเอา Big Data เข้ามาใช้นะครับ ประมวลผลได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น เครื่องมือมีความ compact มากขึ้น ทันสมัยมากขึ้น แล้วก็นอกจากนี้นะครับ นอกจากในส่วนของตัวเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ แล้วเนี่ย ในภาคของส่วนของ conference เรามีการนำเอาเรียกว่านโยบายแอปพลิเคชันใหม่ๆนำมาแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญให้กับผู้ประกอบการผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะนักวิทยาศาสตร์ ให้เขาเรียกว่ามีการอัปเดตข้อมูลความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับ เรื่องของ Med เอ ไอ เรื่องของการนำเอา Sustainable เข้ามาใช้ในห้องแลบได้อย่างไรบ้างนะครับ เรื่องของอาหารปลอดภัย ASEAN Food Safety Forum เรื่องของ Biotechnology Congress นะครับ อันนี้คือไฮไลท์หลักๆของงานที่พยายามจะครอบคลุมในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเราจะมีในเรื่องของการนำ buyer จากต่างประเทศเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นจากฟิลิปปินส์นะครับ หรือว่าจากจีน อินเดียนะครับ เราก็มีการ invite กลุ่ม buyer ที่เป็น target กลุ่มเป้าหมายเข้ามา หรือแม้แต่กระทั่งในเมืองไทย ทางนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ทางกรมต่างๆเนี่ยเรามีการโปรโมทประชาสัมพันธ์ แล้วก็เชิญเขาแขกผู้มีเกียรติเหล่านี้เข้ามาภายในงานนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการนำเรียกว่าปีนี้จะมีการเปิดตัวการนำงาน BioIT International กับงาน Health and Innovation Asia นะครับมารวมกัน เป็นการรวมกันเพื่อทำให้งานมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ เพื่อตอบสนองทางด้านเรื่องของ Biotech ชีววิทยาศาสตร์ และการแพทย์ พยายามเอาสองงานนี้บูรณาการให้เกิดประโยชน์ และเกิดเรียกว่าตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น เพื่อคิดว่าจะทำให้ของประเทศไทยเนี่ยเป็น medical hub ในอนาคตได้ต่อไปครับ
ในส่วนของกิจกรรมเสวนาล่ะคะมีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจยังไงบ้าง
อย่างที่แจ้งนะครับว่าจะมีเรื่องของตัว Med เอ ไอ Next Generation Sequencing นะครับ เรื่องของ Medical Hackathon นะครับ เรื่องของ ASEAN Food Safety Forum แล้วก็เรื่องของ Biotech Frontier นะครับ เกี่ยวกับ Economy ได้อย่างไรบ้างนะครับ ทางกลุ่มของเรียกว่าของสภาอุตสาหกรรมนะครับ กลุ่ม Biotech เนี่ยจากกลุ่มของสมาคมต่างๆ เรื่องของคุณภาพ โดยสมาคมเทคนิคการแพทย์นะครับ เรื่องของอาหารจากสถาบันอาหาร แล้วก็จากทาง เค ยู First นะครับ เรียกว่าเรามีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาร่วมจัดงานกันอย่างคับคั่งเลยครับผม
ความคาดหวังสำหรับการจัดงานทั้งสามวันวางแผนยังไงไว้บ้างคะ
ก็ในปีนี้นะครับเราพยายามจะเรียกว่า มุ่งเน้นทั้งในกลุ่มที่เป็นเจาะกลุ่มเป้าหมาย และในกลุ่มที่เป็นกว้างในกลุ่มวงกว้างนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็คือสมาคมองค์กรต่างๆ ที่เขาเป็นผู้ใช้งานจริงใช้เครื่องมือแลบจริงของเรา กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นวงกว้างก็คือเราพยายามจะขยายโอกาสนะครับ เรียกว่าเปิดโอกาสให้นักนักศึกษานิสิตนะครับที่อยู่ปีสี่เนี่ยเข้ามาร่วมชมงานกับทางเรา เพราะว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยต่อไปเขาจะเป็นเรียกว่าเป็นอนาคตเป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ต่อไปที่ก็จะเข้ามาเยี่ยมชมเครื่องมือมาดูสัมมนานะครับ แล้วก็เอาความรู้ต่างๆเนี่ยไปปรับใช้ดูว่าอนาคตตัวเองเนี่ยอยากจะไปในแนวทางไหน และกลุ่มเหล่านี้แหละเขาจะเป็นอนาคตรุ่นใหม่ของเราครับ